คุณผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาแถว บี ที เอส เอกมัยช่วงบ่ายๆเย็นๆก็คงจะเจอการจราจรคับคั่งหน่อยในฝั่งขาเข้าตรงหน้าอาคาร ที วัน เพราะว่ามีกลุ่มของผู้ให้บริการรถส่งอาหารของเครือข่าย
อืม
ไลน์ แมนเขามารวมตัวประท้วงกันเนื่องจากว่านโยบายใหม่ของ
ครับ
ไลน์ แมน เนี่ยจะมีการปรับลดค่าตอบแทน
อืม
ลงเกือบสิบบาทนั่นก็เลยทำให้พวกเขาเดือดร้อนแล้วก็ไปรวมตัวกันอยู่ฮะตั้งแต่เที่ยงเที่ยงบ่ายๆมาจนถึงเย็นค่ำเลยครับเอาไปดูบรรยากาศนะฮะ
อืม
รับจดหมายกับเรานะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เขาขอตัวแทน ขึ้นไปห้าคน นะครับ
นี่ตรงนี้ก็คือแถวแถว บี ที เอส ทองหล่อในซอยสุขุมวิท สี่สิบสอง
ครับ
ตรงนั้นจะมีอาคาร ที วัน อยู่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ของแอปพลิเคชัน ไลน์ แมน ก็กลุ่มผู้ให้บริการรถส่งอาหารเนี่ยเขาก็ไปรวมตัวกันครับเพราะว่าไม่พอใจเพราะว่ารายได้ของเขาเนี่ยจากการคำนวณค่าส่งอาหารตามระยะทางสามกิโลแรกมันจะลดลงไปสิบบาทพวกเขาก็เดือดร้อนฮะแล้วมาชุมนุมกันนี่ภาพล่าสุดเมื่อสองชั่วโมงที่ผ่านมาเท่านั้นเองรายได้ของกลุ่ม ไลน์ แมน ถ้ามีการใช้นโยบายนี้เนี่ยก็จะลดลงไปร้อยละสิบเก้าเขาบอกว่าขอเป็นอัตราเดิมได้ไหมผู้ให้บริการเหล่านี้จะเรียกว่ากลุ่ม partner แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ร่วมธุรกิจกับ ไลน์ แมน ก่อนหน้านี้อัตราสามกิโลเมตรแรกเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบสองบาทพอหักค่าบริการแล้วพวกเขาจะได้ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง บาทแต่อัตราใหม่มันจะลดลงไปอีกสิบบาทรายได้ของเขาก็จะหายไปด้วยไม่ใช่แค่นั้นครับมีผู้บริหารคนหนึ่งบอกว่านอกจากการลดค่ารับส่งอาหารสามกิโลเมตรแรกแล้วค่าตอบแทนหลังจากสามกิโลเมตรถัดไป
อืม
ก็จะลดลงไปด้วยนั่นแปลว่าสามกิโลเมตรแรกลดไปสิบบาทแล้วกิโลเมตรที่สี่ไปต้นไปมันก็จะลดตามไปด้วย เพราะว่าบริษัทเปลี่ยนวิธีการวัดค่าระยะทางผ่านทาง จี พี เอส จากระยะทางที่เดินทางด้วยรถยนต์เป็นระยะทางคนที่เดินสั้นกว่านะครับ นอกจากนี้นะฮะเขายังบอกว่าอัตราการลดค่าตอบแทนเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่บริษัทนั้นประกาศแคมเปญเราจะโตไปด้วยกันการเรียกร้องในวันนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกร้องก่อนหน้าในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งมีการปิดถนนเกิดขึ้นหลังจากที่กลุ่มผู้บริหารเนี่ย อยากให้กลุ่มผู้บริหารลงมารับเอกสารเองแต่ก็ไม่มีใครลงมารับเอกสารนะครับในการชุมนุมครั้งนี้เนี่ยมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ครับ อืม
เพราะว่าช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มเจ้าหน้าที่ของเทศกิจเขตวัฒนา มายกรถของกลุ่มผู้ประท้วงไปด้วยก็เลยทำให้เกิดมีการปิดล้อมรถเทศกิจเขตวัฒนาอยู่ตรงนั้นด้วย
อา เออ
เนี่ยนะฮะ นี่นี่เพราะว่ามันทำให้เกิดปัญหาการจราจร
ครับ
ดังนั้นเนี่ยกลุ่มไลน์แมนพอมาจอดรถปุ๊บเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตวัฒนาเทศกิจก็ขับรถมา
อืม
แล้วก็พยายามจะเหมือนเอารถของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
ครับ
ยกขึ้นไป
อืม
เขาก็เลยปิดล้อมไว้เลย
ครับ อืม นี่ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยดูเหมือนว่าทางบริษัท ไลน์แมน ก็ส่งตัวแทนมารับหนังสือนะ
ครับ
นะ เหตุการณ์ก็น่าจะคลี่คลายแล้ว
อืม
นะฮะ
ก็รอดูฮะว่าทางออกของกลุ่มไลน์แมนเอาจริงๆคือคนที่มาสมัครสมาชิกเป็นไลน์แมนเป็นคนที่เป็น partner เนี่ย
ครับ
มีไม่น้อย
อืมอืมอืม
มีไม่น้อย
นะฮะ